เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราก็ทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิม สุรพัฒน์มีดหมอที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ต้องย้ำกับพี่น้องเสมอนะครับ ที่มีพันธสัญญาต่อตัวเองนะครับ มีเจตนารมณ์เจตนาหลัก ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ บารมีธรรมของครูบาอาจารย์เพื่อสืบทอดต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับ ทุกๆวันผมได้มีโอกาส นำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะ ยุคพ.ศ. 2400 ขึ้นมานะครับ เยอะมากเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีด เป็น เกี่ยวกับงาแกะต่างๆนะครับของครูบาอาจารย์ หลักๆเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ใน สายของลูกศิษย์ของท่านนะครับ แล้วก็ สหธรรมิกของท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสนำมารีวิวให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ในวันนี้นะครับขออนุญาตนำ เหรียญในตำนานอีกเล่ม อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่โด่งดังมากๆเช่นกัน นะครับ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านนี้ก็ ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ ก็ถือว่า โด่งดังในยุคนี้นะครับ ถ้า ไม่นำมารีวิวก็ ถือว่าเชยมากๆนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าไม่พลาดโอกาสนะครับ โดยเฉพาะ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ นะครับ เป็นเหรียญพหูรมานนะครับ ที่โด่งดังมากๆเลย นะครับ โดยเฉพาะเหรียญนี้ก็ถือว่า เป็นเหรียญที่ แม่ทัพ ภาคที่2ท่าน สร้างขึ้นประมาณพ.ศ. 2567 นะครับ แต่มาณปีนี้พ.ศ. 2568 นะครับ ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองไม่ดีนะครับ บริเวณชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ เพราะนั้น เหรียญนี้นะครับโด่งดังสุดๆเพราะว่า พี่ๆน้องๆทหารแนวหน้านะครับ ได้ รับมอบเหรียญ แล้วก็ติดตัวไปในการทำศึกสงครามนะครับ ก็ได้รับชัยชนะและก็ปลอดภัย นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็จึงได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลานะครับ ถ้าหลวงปู่ศิลานะครับ ก็ ถือว่าเป็นพระอมตะเถราจารย์ยุคปัจจุบันที่ยัง ดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถือว่า เป็นเหรียญที่ ผ่านประสบการณ์ มาอย่างสดๆร้อนๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้ นะครับ ก็ถือว่าสร้างมาน้อยมากนะครับ ก็ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับนี่ คมชัดมากนะครับ เป็นรูป องค์หนุมานนะครับ นี่ หนุมานนี่ก็ถือว่า เป็น สัตว์ที่มีความคล่องแคล่วนะครับ เมื่อหลวงพ่อท่านได้นำมาปลุกเสกลงในเหรียญแล้วนะครับ ก็ทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ ทำอะไรก็ ประสบชัยชนะนะครับ เมตตามหานิยม ป้องกัน มนต์ดำคุณไสยและมหาอุดนะครับ คงกระพันชาตรี นะครับ นี่ถือว่าครอบเลยนะครับ ก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้ เหรียญนี้นะครับ ต่อโค้ดทพภาค2นะครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่ตรงนี้ นะครับนี่ทพภาค2แล้วก็เหรียญนี้ตรง จะมีหมายเลข12แล้วก็ หมายเลข21นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตามด้วยโค้ดหมายเลข14นะครับ ถือว่าชัดเจนมากๆนะครับ นี่ก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมพิจารณากันนะครับ ตัวเลขต่อโค้ดด้านล่างก็ต้องเรียงกันสวยงามนะครับ ยุคนี้ถือว่าเรา ทันต่อเหตุการณ์นะครับ ช่วงนี้เหรียญยังไม่มีปลอมนะครับแต่หลังจากนี้ไปก็ต้อง ระมัดระวังกัน นะครับเพราะว่าของจริงของแท้นี่เราก็ มาชมก็จะได้เห็นความชัดเจนนะครับ นี่ ตอกเป็น ตัวธรรมของลาวนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับนี่เป็นการออกแบบของหลวงปู่ศิลาเองเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็จัดสร้าง โดยแม่ทัพภาคที่2นะครับนี่แหละถือว่าเป็นเหรียญในตำนานอีก เหรียญหนึ่งนะครับที่สร้างความปาฏิหาริย์ นะครับก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ความหนาของเหรียญนะครับ สวยงามนะครับ นี่ถือว่าจัดสร้างขึ้น เป็นกรณีพิเศษนะครับ ด้านหลังก็จะคมชัดนะครับตัวอักษรของตัวธรรม ชัดเจนมากๆนะครับและก็ที่ สำคัญนะครับ ได้รับการ อธิษฐานจิตจาก หลวงปู่มหาศิลา นะครับถือว่าเป็นพระเกจิ ที่ดังมากๆในยุคนี้นะครับ นะครับก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เหรียญถือว่าได้มาน้อยมากๆนะครับ ผมได้มาก็ เหลือไม่กี่เหรียญเองนะครับ ถือว่า มีพี่น้องได้มาบูชาไปอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ นะครับถ้าหมดเหรียญนี้แล้วก็คงน่าจะ หมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่าปริมาณการสร้างมา ก็ ไม่กี่หมื่นเองนะครับต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้และก็ ความต้องการของพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องเหมือนที่ ผมบอกนะครับสร้างมา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ พี่น้องชาวทหารนะครับ แล้วที่สำคัญ การสร้าง ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยนะครับว่าจะมีเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้ นะครับเพราะว่าเหรียญสร้างเมื่อปี67นะครับเหตุการณ์ต่างๆสงครามบริเวณชายแดนนะครับเกิดขึ้นเมื่อ วันที่28สิงหา วันที่8กรกฎานะครับโทษที2568นะครับ สวยงามมากๆนะครับ คมชัด นะครับก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ทันต่อ เหตุการณ์ทันการในภาวะยุคปัจจุบันเลยนะครับ นี่แหละ วัตถุมงคลนะครับเครื่องราง ของขลังต่างๆก็ เป็นอีกกำลังใจหนึ่งนะครับที่ จะสร้างพลังให้เรา มีความ ฮึกเหิมในจิตใจในการสู้รบนะครับนี่เหรียญนี้ก็จึงเป็นเหรียญที่ นำชัยชนะมาสู่ พี่น้อง ชาวทหารของพวกเรานะครับที่อยู่แนวหน้า นะครับเนี่ยผมก็ขอนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ คมชัดสวยงามนะครับ เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ไปเร็วมาเร็วนะครับ ก็ต้องขอจบการ รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์ก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ